อบต.เทศบาลครับรวมกันเป็นฝ่ายท้องถิ่นท้องที่ กำนันผู้ใหญ่บ้านกล้วยป้า จ่ายออกปีกซ้าย
ลองปูน
ลองกูล ให้เพื่อนขับไม่ทันครับ
ภูมิภักดี ภูมิภักดี
ภูมิภักดีครับแบ็ค
สภ.โพธิ์ทะเล
ขวา
ต่อจากปลัดอำเภอ23เนี่ย
ปลัดอำเภอ23เบอร์23ได้ของ จ่ายให้เพื่อน ออกทางปีกซ้ายผู้รักษาประตูต้องออกมาสกัดออกไม่ได้
เจ๊กสุราพ่าย
เด็กสุราพ่ายฮะ อ๋อ สุราพ่ายนึกว่าพายสุรามา ออกปีกซ้าย ลอง จ่ายให้สุนาถติด แบ็คขวา ผู้รักษาประตูของ ฝ่ายปกครอง
ลูกทีมแซวโค้ชไว้
ออกปีกซ้าย ออกแบ็กซ้าย
ดับเฮง สมบัติ
ออกทางปีกซ้าย ปกครองคืนให้แบ็กซ้ายอีกครั้งหนึ่งยังเบสิกมาต่อเกมขึ้นไป ยังลำเลียงอยู่ มาดูไม่ทันครับเอาแล้วครับมี โอกาสของปกครอง ออกปีกซ้าย ของที่ ไปขวานออกมาได้แม่จ่ายผิดครับ มีโอกาสปกครองว่าไงเปิดเกมลุก ท้องถิ่นพยายามจะไปคึง โดนสกัดลูกออกไป ได้ลูกมงคอนเนอร์
คอนเนอร์
เป็นครั้งแรกของ ปกครอง มุมด้านใต้ อาจารย์แดงไปคุมสถานการณ์อยู่
<laughs>
ค่อยๆลำเลียงขึ้นมาสันสะอาโดนแย่งไปได้ท้องที่ได้ จ่ายออกปีกซ้ายให้สารวัตร
นายก
นายก ก็ยัง ไหวอยู่ครับยัง นำผู้เล่นระดับ ท้องถิ่นท้องที่อยู่ มา ปกครองได้โลกจ่ายออกมาถูหน้าลบยิง ว่าโดนสกัดออกไป ลูกแรกจะเป็นของ ปกครองหรือว่า ท้องถิ่นท้องที่ฮะ ทำอะไรครึ่งเดียว
<laughs>
ที่ไหนเขาทำกันไว้ครึ่งเดียวเนี่ย
โครงการคนละครึ่งไง
ไม่ได้มันต้อง ปล่อยคาราคาสังครึ่งเดียวได้ไง
<laughs>
ครึ่งหลังนิดเดียวก็ยังดี โขกโลกมาท้องถิ่นท้องที่ ที่จัดจ่ายออกมาออกปีกซ้าย ของจะไปแย่งไม่ได้โดนสกัดออกมา ปกครองมองออกปีกกล้วย เล่นมานานแล้ว
เกชา
ฮะ
เกชาเมื่อกี้นะ
เกชา ไป โดนปกครองแทงบอลออกมาให้ศูนย์หน้าครึ่งเอาแล้วหมายเลข22โดนสกัดออกไป คู่นี้มีรางวัลด้วยนะครับอาจารย์ Priwan p มีรางวัลพิเศษให้ด้วยคู่พิเศษ
ฝนออกไง พอละ
อ๋อ เปลี่ยนได้เลยเปลี่ยนตามเพิ่มใจได้เลยรุ่นนี้ แล้วเกิดว่า จะเข้าไปใหม่ก็บอกแล้วเข้าไปใหม่ได้ รุ่นนี้อย่าไปมีกติกามากนะอาจารย์
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไร
Priwan p
ครับ
เดี๋ยวโมโหร้องไห้กลับบ้านเลย
เฮ้ยเผื่อมีคนเปลี่ยนฝนเตรียมตัวงั้นนะยังไม่ต้องถอดรองเท้านะ
ยิง โอ้โห โดนขานครับ เกือบ แม่ดูที่ว่าประตูหลับหรือเปล่าครับท้องถิ่นท้องที่ปีนี้ใครจะได้รับชัยชนะ มีรางวัลให้เป็นคู่พิเศษด้วย ผู้รักษาประตูท้องที่คืนให้แบ็กซ้าย ปากการหลังบอกขึ้นไปขึ้นไป ท้องที่ก็ระดับ นักฟุตบอลเก่ามาแล้วครับว่าได้เป็นผู้นำ และยังฝึกเรื่องของ กีฬาฟุตบอลออกกำลัง ปกครอง ปอคืนกลับมาเข้าใน อย่าผู้ใหญ่บัตรกลับมาให้หมายเลข22กลับมาที่ผู้ใหญ่บัตรอีกครั้งหนึ่ง
บอลจิ
มา สองที่แย่งลูกไม่ได้จะมาแล้วครับมา ไม่ถึงครับโดนสกัดออกมาของปกครองออกไปทางแบ็กซ้ายเติมเกมขึ้นมาออกปีกซ้าย ปกครองคืนมาให้ศูนย์หน้า ผู้ใหญ่บัตรยิง ประตู โอ้โหกลัวประตูจะไปหัวโขกเสาวะ แต่ไม่เป็นไรโรงพยาบาลรออยู่แล้ว โอ้โห ไม่เป็นประตูนะครับเนื่องจากว่า
คุณแดง
ล้ำหน้าครับเพราะว่า ไลแมนเยาวชนอยู่เด็กเยาวชนได้ยกธงครับว่าเป็นลูกล้ำหน้า จริงๆหน้าไม่ล้ำครับเป็นล้ำพุงครับ ฮะ ไม่เสีย ผมเห็นกับตา ดูแล้วจะได้กลับถึงท่าบัวเปล่าวะ
ดูแล้วไม่ถึงอะ
ดูแล้วไม่ถึง ครับก็กระสาวเย้าแย่เพื่อความสนุกสนานท่านอย่าไปถือนะครับที่พูดมานี่ก็คือเรื่องจริง คู่นี้ไม่มีเครียดครับเพราะว่าเป็นคู่พิเศษเพิ่มถั่วงอก ลูกชิ้นหมดพอดี
เออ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 
กรรมการก็ดูแล้วก็พอๆกับคนภาคกันแหละ
หัวใช่ไหม
<laughs> หมด
<laughs>
<laughs> 70พอๆกันแหละ อ่ะปกครองได้ลูกกินป่า35หลาลงยิงประตู แม่ประตู ต้องชมจริงๆครับ
พ่อขายวะไอ้บอลพ่อขายวะ
ยังไม่มุดเข้าประตูครับมุดก็เป็นลูกล้ำหน้ายังเสมอกันอยู่ 0-0
หมดหลายแล้วไอ้บัตรอะ
ของที่ ปากกาหลัง ผู้รักษาประตูนี่แม่ใช้ได้ครับ ยังเรียนกศนอยู่
เจ๊กสุราพ่าย
สุราเพชรสุราพายเอา ลูกหลุดออกมาออกไหมยังไม่ออกปกครองคืนหลังให้แบ็คซ้าย ต่อบอลให้ประการหลังหมายเลข 4ภูมิ
ภูมิ
เป็นหมดเลยสารวัตรแล้ว
ดอ
อ๋อ
เป็นดอ
เป็นยังดาบอยู่ครับ
เขาจะเป็นหมวดแล้วปีหน้า53
ปีหน้าก็ได้แล้วครับ อายุถึง <laughs> อ๋อ อ่ะได้กินเปล่าครับ40หลา ฝ่ายปกครอง ใครจะได้ลูกแรกก่อนครับ
เอาประธานจำรัดออกปอชัยวัฒน์ลง
ปอชัยวัฒน์ลงแล้ว เอาละครับเพิ่งมาถึงครับเนื่องจากไปทำภาระอยู่ ที่ท่าขมิ้น ปอหมึกอยู่ที่โน่นไหมเหรอ
เฮ้ยอย่าไปแล้วอย่าไปบังหน้าตั้งนานแล้ว
ปอหมึกอยู่ตำบลภูมิหนองเต่ายิงโอ้โห
ไอ้เฮงยิงเข้า
โอ้โหยิงลูกฟรีคิกเข้าไปแล้วเดี๋ยวดูภาพช้าครับว่าเข้าอย่างไรเดี๋ยวดูไม่ทันเลยครับเดี๋ยวดูภาพช้าตุ๊ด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  ตุ๊ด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 เข้าไปแล้วด้วยลูกฟรีคิกของฝ่ายปกครอง ขึ้นนำ ท้องถิ่นท้องที่ 1-0 แม่ สกอร์ขึ้นไวครับ ลุงทูล